สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆที่รักทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับหน่อยที่ห้องส่งมอบรถใหม่โชว์รูมมาสด้าพระนครนะครับ สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ก็รถยนต์ที่อยู่ตรงหน้าเราก็คือนะครับ All New Mazda CX-30 รุ่นท็อปนะครับ สีโพลีนั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นสีเปิดตัวใหม่เลยทีเดียวนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ คันนี้หน่อยทำการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ทุกอย่างครบแล้วนะครับ เหลือเพียงการเก็บงานเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะรอส่งมอบในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ เดี๋ยวในรุ่นนี้นะครับหน่อยจะพามาชมในส่วนของอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ อย่างแรกที่เพื่อนๆจะเห็นก็คือนะครับ ในส่วนของฟิล์มกรองแสงที่เป็นเซรามิก หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ ฟิล์มเซรามิกเวลาเราติดเข้าไปนะครับ มุมมองจากภายนอกเข้าไปในด้านในเนี่ยนะครับ จะค่อนข้างมืดเลยทีเดียวนะครับ ไม่สามารถรู้ว่าคนที่นั่งอยู่ด้านในเป็นใครนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมมุมมองจากด้านในออกมาด้านนอกกันนะครับ สักครู่นะครับ อ่าเราไปที่ตัวรถกันนะครับ อันนี้เป็นมุมมองนะครับอมองจากด้านในออกไปด้านนอกตัวรถนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ ความชัดเจนในตัวฟิล์มเนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ฟิล์มที่ชัดเจนเวลาขับกลางคืนก็จะเพิ่มในส่วนของความปลอดภัยนะครับ ทีนี้เข้ามาในด้านในแล้วเราจะเห็นในส่วนของ เอ่อสายกล้องนะครับที่หน่อยติดไปนะครับ อันนี้เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถนะครับ การเดินสายเนี่ยก็จะเดินเก็บเข้าไปซ่อนสายให้เรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็อีกขั้วหนึ่งของตัวกล้องนะครับ จะมาโผล่อยู่ที่นะครับที่จ่ายไฟสำรองนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แค่เสียบเข้าไปนะครับ แต่ว่าเวลาเราติดกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถนะครับ จะยังไม่สามารถติดที่กระจก ได้นะครับ เพราะว่าจะต้องให้ตัวฟิล์มนะครับ ยึดกับกระจกให้เรียบร้อยก่อน โดยปกติแล้ว สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ หน่อยจะแนะนำในการติดตัวกล้องเข้าไปที่กระจกด้านหน้านั่นเองนะครับ ในรุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นท็อปเราจะเห็นความพิเศษนะฮะความสวยงามแล้วก็ความสปอร์ตนั่นคือตัวซันรูฟนั่นเองนะครับ ติดมาให้ในรุ่นท็อปเลยทีเดียวนะครับ อุปกรณ์อย่างอื่นที่หน่อยติดตั้งเข้าไปในรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฟิล์มกันรอยนะครับ ทั้งในส่วนของภายในแล้วก็ด้านนอก ภายในนะครับ ชิ้นส่วนเป็นโนแบ็กจะเป็นแผงกระปุกเกียร์ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือหน่อยติดไปเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตเห็นว่าพอติดฟิล์มไปนะครับ ก็จะทำให้ในส่วนของคอนโซลที่เป็นกระปุกเกียร์ทั้งหมดเนี่ยดูเงางามแล้วก็ดูพรีเมียมนะครับ ก็จะลดรอยขนแมวได้ด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของฟิล์มกันรอยด้านนอกนะครับ ก็จะมีอยู่ตรงที่ที่เป็นเสา A นะครับ เสา A ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสา B นะครับ แผงเนี้ย แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเสา C นะครับ อันนี้ติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ อีกตรงหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือตัวสครับเพจนะครับ อ่า ตรงนี้ อันนี้หน่อยก็ติดตั้งเข้าไปให้เป็นสครับเพจนะครับ กันรอยนะครับ ก็จะมีด้วยกันสี่ชิ้นก็คือด้านหน้าสองแล้วก็ด้านหลังอีกสองนะครับ ด้านหลังชิ้นจะเล็กกว่าด้านหน้านะครับ เรียกว่าครบเลยทีเดียวนะครับ สำหรับในรุ่นท็อปนะครับ ในส่วนของตัวระบบไฟนะครับ โคมไฟจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตัวไฟเนี่ยสามารถที่จะเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็ปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะมีในส่วนของเอ่อกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ที่จะไปแสดงผลที่หน้าจอ Center Display นั่นเองนะครับ เราก็ยังมีในระบบความปลอดภัยอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวของเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าจะมีด้วยกันถึง สี่ จุดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ด้วยกันทั้งหมด หก จุดนะครับ สำหรับในส่วนของล้อแม็กนะครับ ในรุ่นท็อปจะให้ขอบ สิบแปด นะครับ แล้วก็ให้ยางดันลอปนะครับ ทีนี้นิดนึงครับวิธีการดูปียางหรือปีผลิตของยางนะครับ เราลองสังเกตนะครับในกรอบเล็กๆนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นตัว ภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขสี่ตัวท้ายนะครับ ก็คือตัว สิบ สิบเอ็ด ยี่สิบ หมายถึงผลิตในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ นั่นคือปีนี้นั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นยางใหม่เลยทีเดียวนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เมื่อเราทำการล็อกรถนะครับ กระจกมองข้างนะครับ จะพับ จะพับให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้จะมีระบบ เตือนจุดอับเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับขณะเป็นเลน แล้วก็เมื่อมีรถอยู่ในจุดอับขณะถอยหลังนั่นเองนะครับ ก็คือระบบ เอ บี เอส เอ็ม แล้วก็ อาร์ ซี ที เอ มาด้วยนะครับ ที่จับเปิดประตูใน CX-30 รุ่นนี้เรียกว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็ออกแบบเป็นชิ้นงานเดียวกันนะครับ แทบจะไม่เห็นรอยเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งเมื่อเรามีกุญแจในรัศมี แปดสิบ เซนนะครับ เราสามารถสอดมือเข้าไปแล้วก็จะเป็นการเปิดประตูโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะล็อกประตูนะครับ เราจะเห็น รอยตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้คือเราสามารถแตะนะครับ เพื่อทำการล็อกประตูนะครับ กระจกมองข้างก็จะพับให้โดยอัตโนมัตินะครับ หน่อยจะพาเพื่อนๆเข้ามาชมในส่วนของการดีไซน์ในห้องโดยสารนิดนึงนะครับ พอเราเข้ามาเราจะเห็นในส่วนของแผงประตูนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหน่อยบอกเลยว่าสวยงามเลยทีเดียว เพราะว่าการออกแบบนะครับ วัสดุที่ใช้จะเป็นแบบ soft touch นะครับ บุด้วยหนังนะครับ ที่เป็นตัวเขาเรียกว่านิ่มเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบเครื่องเสียงจะเป็นระบบเครื่องเสียง Bose นะครับ สิบสอง ตำแหน่งด้วยกันนะครับ เอ่อ เวลาเพื่อนๆจะทำการเติมน้ำมันนะครับ หากเราไม่ทำการดับรถนะครับ เพียงเพื่อนๆปลดล็อกประตูตรงนี้นะครับ เอ่อ เด็กปั๊มก็จะสามารถเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายตัวรถนะครับ ซึ่งน้ำมันในรุ่นนี้สามารถเติมที่เป็นค่าออกเทน เก้าสิบห้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซิน เป็นแก๊สโซฮอล์นะครับ แล้วก็ อี สิบ แล้วก็ อี แปดสิบห้า ได้ด้วยนะครับ สำหรับคันนี้เป็นรถใหม่นะครับ เราจะเห็นในส่วนของถุงคลุมเบาะนะครับ อันนี้เรายังไม่ถอดออกนะครับ เบาะในรุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังละฮะ แล้วก็ในส่วนของ ฝั่งคนขับนะครับ สามารถปรับทิศทางได้ถึงสิบ สิบทิศทาง แล้วก็ยังสามารถที่จะบันทึกตำแหน่งคนขับได้ถึง สอง ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ซึ่งวิธีการ บันทึกนะครับตำแหน่งคนขับเนี่ยนะครับ หน่อยจะลงในคลิปวิดีโอถัดไปให้นะครับ แต่ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะบันทึกนะครับ รถต้องทำการสตาร์ทขึ้นมา แล้วก็กดทำการปรับเบาะนะครับ ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ กดไปที่คำว่าเซตให้มีเสียงดังขึ้นหนึ่งครั้งแล้วแล้วก็กดนะฮะตำแหน่งที่เราต้องการบันทึก ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่หนึ่งหรือสองก็ได้นะครับ ส่วนสัญลักษณ์ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเปิดประตูที่ห้าก็คือตัวฝาท้ายนั่นเองนะครับ ซึ่งการเปิดฝาท้ายสามารถเกิดจากเปิดจากปุ่มตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเปิดจากกุญแจก็ได้นะครับ สำหรับในรุ่นนี้นะครับ ฝาท้ายสามารถเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าระดับความสูงต่ำได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเซตตั้งค่านะครับ สมมุติว่าเราปรับตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับ ต้องการที่จะบันทึกนะครับ ทำการกดนะครับ ไปที่ปุ่มที่เป็นสัญลักษณ์เปิดปิดฝาท้ายนะครับ ตรงนี้ค้างไว้นะครับ เมื่อมีเสียงสัญญาณดังขึ้นสองครั้งนะครับ ถือว่าเป็นการเซตตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับ เมื่อเราเปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เราตั้งค่าไว้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะล้างหรือว่าต้องการรีเซ็ตค่านะครับ กดไปที่ปุ่มเดิมค้างไว้นะครับ ให้มีสัญญาณดังขึ้นนะครับ ห้า ครั้ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการล้างนะครับ เวลาเราเปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับ ฝาท้ายเนี่ยก็จะขึ้นในตำแหน่งที่เรียกว่าสูงที่สุดเลยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของ อุปกรณ์อื่นนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ อันนี้ที่เราเห็นจะเป็นในส่วนของ เอ่อที่คั่นสัมภาระด้านท้ายนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นถุงคลุมนะครับ เป็นผ้าคลุมรถนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวฐานท้ายนะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ ด้านล่างจะเป็นในส่วนของ ยางอะไหล่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ เช่นแม่แรงนะครับ ประแจต่างๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นซับวูเฟอร์ของระบบเครื่องเสียง Bose ตำแหน่ง ที่ สิบสอง นะครับ ก็คือตัวซับวูเฟอร์นั่นเองนะครับ เวลาเราเติมลมยางนะครับ ต้องการรู้ว่าจะต้องเติมเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราจะพามาดูตรงเพจนะครับที่เป็นสีขาวตรงนี้นะครับ จะมีแรงดันลมยางที่บอกค่ามาตรฐานให้นะครับ เรามาดูที่ค่าที่เป็น พี เอส ไอ นะครับ ด้านล่างจะสังเกตเห็นว่า เขาจะมี สอง ช่องนะครับ ช่องแรกก็คือเวลาเราขับปกติอาจจะมีคนนั่งอยู่ สาม คน สี่ คนนะครับ ยางหน้านะครับให้เติม สามสิบหก ปอนด์นะครับ ยางหลังก็ สามสิบหก นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ เรามีผู้โดยสารมากขึ้น หรือว่าอาจจะมีการบรรทุกของที่หนักขึ้น เราสามารถเติมลมยางเข้าไปเพิ่มนะครับ บางยางหน้าให้เป็น สี่สิบเอ็ด ปอนด์ แล้วก็ ยางหลังจะเป็น สี่สิบสอง ปอนด์ก็ได้นะครับ สำหรับ ตัวพวงมาลัยในรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบ power ช่วยผ่อนแรงไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของปุ่มที่จะควบคุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มควบคุมนะครับ เพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะรับสายวางสายนะครับ เมื่อมีการโทรศัพท์เข้าออกได้ด้วยนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับ และยังสามารถรองรับนะครับในส่วนของ Apple Android CarPlay ด้วยนะครับ ในส่วนฝั่งขวาจะเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่าระบบ เอ็ม อาร์ ซี ซี นั่นเองนะครับ ก็คือล็อกความเร็วคงที่แล้วก็สามารถรักษาระยะห่างจากรถเรารถและรถคันหน้าด้วยนะครับ สำหรับหน้าจอ Center Display ในรุ่นนี้จะเป็นแบบ จุดแปด นิ้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับนะครับปุ่มควบคุมอัจฉริยะนะครับ นั่นคือ Center Commander นั่นเองนะครับ ก็คือปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มที่ที่เราเห็นสวยงามตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนปุ่มเล็กๆตัวนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้ควบคุมเพิ่มลดเสียงนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเพิ่มที่พวงมาลัยก็ได้นะครับ แล้วก็ยังให้ในส่วนของตัว ออโต้โฮนะครับ เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตัวโหมดสปอร์ตมาให้ ในระบบเกียร์ในรุ่นนี้สามารถเล่นได้สองโหมดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ เกียร์ manual ได้ด้วยนะครับ เรามาดูด้านหน้าที่ในส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวสปริง พอเรากดเข้าไปปุ๊บนะครับจะเด้งขึ้น อันนี้จะเป็นสำหรับที่วางแก้วน้ำนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กดปิดได้ด้วยนะครับ ในส่วนของระบบแอร์นะครับ ก็จะแยกซ้ายขวาอิสระต่อกันนะครับ ที่เราเรียกว่า Dual Zone นั่นเองนะเรามาดูในส่วนของวิธีการเปิดซันรูฟนะครับ ก็จะเห็นปุ่มตรงนี้นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ซันรูฟนะครับ วิธีการต้องการเปิดซันรูฟนะครับ ให้เรากดหนึ่งครั้งนะครับผลักไปด้านหลังนะครับ ตัวซันรูฟก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการปิดนะครับ ก็ดันหรือผลักตัวปุ่มซันรูฟนะครับ ไปด้านหน้าหนึ่งครั้งนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เรียกว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ และอีกอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่เราเห็นที่ติดมากับรถคันนี้ก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ เป็นของแท้นะครับ ซึ่งข้อดีก็คือเมื่อเพื่อนๆจอดรถในกลางแจ้งนะครับ ที่มีแดดเราสามารถที่จะลดกระจกลงนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะระบายความร้อนหรือระบายอากาศ เพื่อให้อากาศความร้อนจากภายในออกมาด้านนอกได้นะครับ แต่ข้อด้อยของการติดคิ้วกันสาดก็มีนะครับ เมื่อเราขับรถในความเร็วสูงๆนะครับ อาจจะทำให้เกิดเสียงดังเพิ่มเติมหรือเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวกันสาดก็จะไปกระแทกกับเขาเรียกว่ากระแทกกับลมนั่นเองนะครับ อันนี้เพื่อนจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น ความคิดเห็นแล้วแต่บุคคลไปนะครับ